ถ้าอังวะ มันได้เข้ามาประชิดกรุงศรีอยุธยา ในครานี้เห็นทีคงแย่เป็นแน่ พวกมันยกกันมามากมายเสียเหลือเกิน
คงใช่ขอรับพ่อเฒ่า ญาติข้าที่อาศัยอยู่แถวชานเมืองวิเศษชัยชาญ ติดชานเมืองกรุงศรีอยุธยา มันได้พาผู้คนอพยพมาเมื่อไม่กี่วันนี้เอง มันบอกว่าพวกทหารอังวะมันเที่ยวไปออกปล้น หาข้าวปลาอาหารจากชาวบ้าน เผาบ้านเผาเรือนกวาดทรัพย์สินของมีค่าเอาไปเสียสิ้น
ก็ให้มันมาสิพ่อ ข้านี้มิกลัวตายดอก ทีนี้ล่ะ อาวุธข้านี้จะได้กินเลือดไอ้พวกระยำให้หนำใจสักที ข้าอยากบั่นคอมันเสียยิ่งอะไร ผืนแผ่นดินพ่อแม่ข้า ข้ามิยอมให้พวกมันเอาไปได้ง่ายๆดอก ข้าจะให้มันเห็นว่า คนบ้านละจันอย่างข้ามิเคยกลัวตายดอก ตอนนี้ไอ้พวกผู้ชาย ข้าก็เกณฑ์มาฝึกดาบฝึกมวย เพื่อไว้ป้องกันตัว และต่อสู้ได้มากโขอยู่ ไอ้พวกนี้ จิตใจมันหาญกล้ามิเคยเกรงกลัวความตายดอก
พวกพ่อสีบัวทอง และพวกที่มาจากวิเศษชัยชาญ ต่างก็มีของดีติดตัวกันมา วิชาอาคมก็มีติดตัวกันมามากอยู่ พ่อแท่นก็อย่าไปกังวลอะไรให้มากเลย พ่อแท่นดูอย่างพ่อทองเหม็นสิ เหมือนขี้เมา แต่ก็รักษาของในตัว อยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้าเชียวนะ
พวกข้าชาวสีบัวทอง ก็มีติดตัวกันคนละนิดละหน่อยละพ่อ แต่ที่มากโขก็คือความเจ็บแค้น ที่ไอ้พวกอังวะมันมาย่ำยีทำร้ายคนบ้านเดียวกันนี่ละพ่อ
พาพวกเรากลับค่าย
การรบจับศึกสามครั้งสามครา ชาวบ้านละจัน มีชัยกลับมาทุกครา แต่ก็อดเสียไม่ได้ การบาดเจ็บเสียเลือดเสียเนื้อ มีผู้พลีชีพบ้างไม่มากก็น้อย ความเสียหายไม่ห่างหายไปจากการทำศึก ออกรบท่าใดก็ย่อมมีการสูญเสียเป็นของคู่กันเป็นสัจธรรม
เราได้สู้กับไอ้พวกอังวะมัน หนังจะได้เหนียวเหนียวแบบข้านี่ไง <laughs>
เออ พ่อทองเหม็นมันพูดมีเหตุผล หลวงพ่อธรรมโชติพวกเรารู้จักและนับถือกันอยู่ทุกคน
ข้าเห็นด้วยนะ กับพ่อทองเหม็น พวกเราส่วนมากก็นับถือหลวงพ่อธรรมโชติกันอยู่แล้วท่านมีสัพพะวิชาอาคม อีกทั้งการรักษาคนเจ็บป่วยท่านก็เก่ง เราควรไปนิมนต์ท่านมาอยู่กับค่ายบ้านอาจารย์ของเรานะ จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้ชาวบ้านเราด้วยนะพ่อแท่น
ข้าก็เห็นดีด้วยนะจ๊ะพ่อ พวกอีฉันและชาวบ้านจะได้ใส่บาตรให้กับดวงจิตดวงวิญญาณพวกที่ตายไปแล้วในสนามรบ โบสถ์วิหารที่บ้านอาจารย์นี้ก็มี
ส่วนทางหมอยาสมุนไพรที่นี่ สมุนไพรบางตัวฉันก็ไม่รู้ถึงคุณในตัวยา รักษาอาการป่วยอะไรได้บ้าง หลวงพ่อธรรมโชติท่านเก่งเรื่องสมุนไพรรักษาคน ฉันได้ศึกษากับท่านในอีกแรง จะได้มาช่วยชาวบ้านนะพ่อ
ก็เมื่อยามศึกเช่นนี้ พวกอังวะมันได้กระจายไปทั่วทุกหัวละเหียง ใครจะอาสาไปนิมนต์หลวงพ่อมาล่ะ
ไอ้พวกอังวะมันคงยังไม่รู้เส้นทางนี้เป็นแน่ ข้าจะขอแบ่งคนเอาไปคุ้มกันหลวงพ่อท่าน สักหน่อยแล้วกันนะพ่อแทน
ได้สิพ่อบุญเรือง อย่างนั้น จงเร่งรีบออกเดินทาง
บ้านละจัน พื้นแผ่นดินที่พวกเรา จะต้องปกป้อง และรักษาไว้สืบลูกหลาน อีกไม่ช้านานพวกเจ้า จะต้องพบกับศึกหนัก อีกหลายครั้งหลายคราว เพียงขอให้พวกเจ้ามีหัวใจที่เข้มแข็ง และกล้าแกร่ง อย่าท้อถอยและสามัคคีกัน จิตใจของพวกเจ้า จะต้องแกร่งกล้าดังหินผา ศึกหงสา จะมากสักเท่าไร ก็มิอาจต้านทานพวกเจ้าได้
หลวงพ่อท่านมาอยู่กับพวกเรา เป็นขวัญและกำลังใจ ถึงพวกเรา จะมีเพียงน้อยนิดเท่าหยิบมือ การที่พวกเราจับดาบขึ้นสู้ ขอให้นึกเสมอว่า เราสู้ คนที่เรารัก และแผ่นดินที่เราเกิด
ข้าและชาวบ้านเมืองสัน หัวเมืองทางเหนือ มาขอพึ่งบารมีหลวงปู่ในค่ายบ้านละจันนี้อีกหนึ่งคน ขอเพียงมีที่หลบภัย และจะร่วมรบกับพวกท่านอีกแรง หากปืนกระบอกนี้มิอาจบรรจุกระสุนทันไซร้ ข้าก็จะใช้แทนดาบปราบข้าศึกเช่นกัน
ไปเถิดพวกเราชาวบ้านละจัน หากไม่ลุกขึ้นสู้วันนี้ ก็จะไม่มีแผ่นดินให้ลูกหลานในภายภาคหน้า ทุ่งหญ้าบ้านละจันจะเป็นพยาน หากพวกข้ามิอาจป้องพื้นแผ่นดินนี้ได้ หญ้าสีเขียว ก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นสีแดง หากไม่มีฝนตกสัก100 มื้อพันวัน ข้าจะขอเอาเลือดนี้ปลูกข้าว เพื่อให้มันงอกออกรวงเป็นสีแดงฉานไปทั่วท้องทุ่ง ยามไถหว่าน ลูกหลานกูจะเจอกระดูกนับด้วยหมื่น เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ ให้พวกมันรู้ว่ากูรักแผ่นดินผืนนี้เยี่ยงไหน
ถ้าเยี่ยงนั้น ข้าจะอยู่กับพวกเจ้าตลอดไป คอยเฝ้าดูแลลูกหลาน ตั้งแต่บัดนี้ถึงกาลนาน
ละจันเท วา สาลจันเท วา ละจันกัมมสา กิติอุติสัมปันโน สัมปันนัง สัมปันหัง เท วาปฏินัง กะอะหังกาละนัง กะเตยะสา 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 ละจันสาธุ ละจันสาธุ ละจันสา ธุ
สิบนิ้วพนมขอวันทา วันทา คุณพระศรีรัตนตรัย จุดธูปเทียนดังแสงเทียนชัย ดอกกล้วยไม้ กราบบูชา กราบหลวงปู่ธรรมโชติตั้งจิตด้วยใจศรัทธา ให้สมดังเจตนา ดังลูกนี้ตั้งใจ เสียงไทยใบเสียมสี ให้ลูกโชคดีมีชัย เดินทางไกลไกล ขอให้ปลอดภัยและแคล้วคลาด ด้วยอำนาจบุญบารมี บุญญาฤท เลื่องลือไกล เสกน้ำมนต์ในสระใหญ่ เป่าให้เก่งฉกาจ ปราบข้าศึกศัตรู เข่นฆ่าให้มันพินาศ ศาสตราวุธที่ฟันฟาด ลงอาคมพิชิตชัย เสื้อยันต์ป้องกันศัตรู โพกผ้าจีวรสีไพร ณ จังงังท่านเสกให้ สร้างกำลังใจเปี่ยมล้น หลวงปู่ธรรมโชติจงช่วยดล ให้พ้นเคราะห์พ้นโรคภัย ลูกจะหาบน้ำนั้นมาถวาย แล้วเทใส่พร้อมแก้บน เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ลูกหลานทุกคน บุญคุณท่านเหลือล้น สิ่งใดเทียมหามีไม่ เปรียบเหมือนดังว่า เป็นศูนย์รวมดวงใจ ให้เรารักกัน จะขอยึดมั่นสร้างสรรค์ความดี แม้กาลเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนผัน ผ่านคืนวันกว่า 200 ปี ชาวบ้านระจันแห่งนี้ สืบสานตำนานสร้างทำความดี จะขอทดแทนคุณ หลวงปู่ธรรมโชติรังสี เชิดชูสดุดี เป็นมิ่งขวัญวีรชน นับจากวันนี้ ลูกหลานทุกคน จะขออุทิศตน สืบสานตำนานแห่งการทำดี
หลวงปู่ธรรมโชติจงช่วยดล ให้พ้นเคราะห์พ้นโรคภัย ลูกจะหาบน้ำนำมาถวาย แล้วเทใส่พร้อมแก้บน เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ลูกหลานทุกคน บุญคุณท่านเหลือล้น สิ่งใดเทียมหามีไม่ เปรียบเหมือนดังว่า เป็นศูนย์รวมดวงใจ ให้เรารักกัน จะขอยึดมั่นสร้างสรรค์ความดี แม้กาลเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนผัน ผ่านคืนวันกว่า 200 ปี ชาวบ้านระจันแห่งนี้ สืบสานตำนานสร้างคำความดี จะขอทดแทนคุณหลวงปู่ธรรมโชติรังสี เชิดชูสดุดี เป็นมิ่งขวัญวีรชน นับจากวันนี้ ลูกหลานทุกคน จะขออุทิศตน สืบสานตำนานแห่งการทำดี
ขอเสียงปรบมือค่ะ นี่คือการแสดงแสง